สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งขอพักเรื่องกระเป๋าไว้ก่อนเนาะเก่งจะมาแนะนำ อาหารที่เก่งชอบนะคะ ซึ่งเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ แต่อันเนี้ยเก่งได้มาจากน้องขันตินะคะ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ น้องขันติเนี่ยเขาจะออกผลิตภัณฑ์มานะคะ จะเป็นตัวนี้สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ซึ่งมาในซองทึบแสงแบบนี้นะคะ ก็คือดีของสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ก็คือมีกากใยสูงนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินอีกเยอะเลยนะคะสาหร่ายพวงองุ่นของน้องขันติก็คือ สามารถเก็บได้นานนะคะถึง 30 วัน 30-40 วันเลยนะคะ โดยแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ซึ่งเวลาเพื่อนๆซื้อมาเนี่ย ก็จะมีแพ็กเกจมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 3 ถุงฟรี ฟรีค่าส่งนะคะ ก็คือถุงละ100 บาทนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวตัวน้ำจิ้มนี่นะคะ ก็คือมีมาให้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็แล้วมีน้องขันติเขาจะมีวิธีการล้างสาหร่ายมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเก่งจะแปะวิธีการล้างสาหร่ายไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ ไม่ไหวแล้วอยากทานมากโอเคนะคะอันนี้เก่งเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยแล้วเนาะ อันนี้จริงๆแล้วว่าสาหร่ายเนี่ย คือเราจะทานกับอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าเก่งอาจจะชอบพวกเป็นพวกยำ เป็นพวกยำ เป็นพวกสลัดมากกว่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวราดน้ำจิ้มเลย โอ้ยน้ำลายไหลเลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวลองน้ำจิ้มของน้องก่อนเนาะ น้ำจิ้มนี่ค่อนข้างแซ่บเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า ใครไม่ทานเผ็ดนะคะ เก่งแนะนำให้ใส่ทีละนิดนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มแซ่บมากเลย แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ เก่งลองทานกับแซลมอนบ้างเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ ทีนี้ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ เราสามารถเก็บได้นาน เราเก็บไว้ในตู้เย็น เราอยากทานขึ้นมาวันไหนก็คือแค่ฉีกซองล้างน้ำ3ครั้งนะคะ แล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มทานได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ ใครที่ชอบเรื่องความแซ่บนี่น้ำจิ้มนี่ยกให้เลยนะคะ น้ำจิ้มของน้องขันตินี่แซ่บมากเลย ทานกับน้ำยำก็ได้นะคะ หรือทานกับน้ำจิ้มก็ได้ เก่งจะเป็นคนที่ทานยำก็คือทานแบบเผ็ดสุดๆไปเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ไปทานกับหมูมะนาวมั่งดีกว่าเนาะ ตอนนี้เริ่มเผ็ดมาก ทานกับหมูมะนาวก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เก่งขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตัวจะแตกแล้วค่ะ โอเค สำหรับ สาหร่ายนะคะพวงองุ่นนะคะ รสชาติดีเลยดีกว่าที่เก่งเคยทาน ที่ซื้อจากตลาดนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยของน้องขันติเขาเนี่ยความเค็มมันจะน้อยนะคะ ก็คือแทบจะไม่เค็มเลยมากกว่านะคะ ก็คือ นี่นะคะ สีมันจะสีตัวสีของน้องขันติเนี่ยมันจะอ่อนกว่าสี สาหร่ายตามท้องตลาดทั่วไป เพราะว่าเขามาในซองทึบแสงแบบนี้ ซึ่ง ตัวคลอโรฟิลมันก็จะหายไปอ่ะเนาะแต่ว่าเรื่องรสชาติเรื่องอะไรทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างเลยกับของสดในตลาดนะคะ แถมเก็บได้นานกว่านะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปดูในเพจของน้องขันติได้นะคะสำหรับวันนี้เก่งขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย